นะคะ นี่เป็นข้าวผัด การ์เด้นกรอบสดชื่นนะคะการ์เด้นกรอบสดชื่นหมายความว่ากินสมาชิกที่บ้านรออยู่เป็นคุณแม่นะคะ แล้วก็น้องนะคะ ใครได้กินนะ หลานด้วยใครได้กินนะ สมาชิกคนไหนกินก็จะได้เอนไซม์จากผักเต็มๆเลย นี่เป็นข้าวผัดนะเพื่อนๆ นี่เป็นข้าวที่หุงรอ นี่เป็นหอมมะลิอย่างดีนะหม้อหนึ่งนะคะ เมนูนี้นะคะ สวนการ์เด้นสดกรอบทำทุกวันได้เลยนะคะ ผักนับ10ชนิดเนาะ ก็ตัวนี้ก็ เตรียมผักไม่นานนะคะ เพื่อนๆ แต่ดูแล้วก็คือจะแบ่งเป็นทานเป็น ผัดผักด้วย แล้วก็จะทำเป็นข้าวผัดด้วยเนาะเพราะว่าข้าวผัดก็ทานง่ายสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะ อันนี้ก็ใส่ผักเป็น10ชนิดนะ แล้วก็เลือกถั่วลันเตาอวบกรอบ แล้วก็มะเขือเทศจะมี2ชนิดลูกใหญ่กับลูกที่เป็นมะเขือเทศสีดาจะทานได้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวจะแบ่งส่วนหนึ่งเป็นผัดผักส่วนหนึ่งเป็นข้าวผัดนะคะ ที่พร้อมกินสำหรับทุกคนในบ้านนะคะ พร้อมไข่หอมๆนุ่มๆนะ นี่เป็นเมนูผัดผักนะมามีกำลังกินอยู่ ข้าวผัดเรียบร้อยไข่เม็ดไข่มุกนี้เลยมะเขือเทศราชินี สุขภาพดีทุกวันนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีทุกวันจ้า